สวัสดีครับ ผมหมอม้าพนาวันฟาร์มนะครับ ก็มาอัปเดตไก่ในล้อผสมนะครับ ก็ชุดนี้จะเป็น เพชรพนมรุ้งนะครับ เจ้าเพชรพนมรุ้ง ทายาทมหานครเสือดำสังเวียนแตกนะครับ นี่นะครับ เป็นแม่ AL 344นะครับ เป็นแม่หลักที่ตั้งฟาร์มแรกๆของสจโบอลาดินฟาร์มนะครับ แม่ของเจ้าเยียบุรีรัมย์ก็ AL 341นะครับ แม่เพชรพนมรุ้งเป็น AL 344นะครับ ก็เป็นพ่อไก่เยียหนึ่งเดียวที่ผมมีตอนนี้นะครับ เข้ากับแม่ฝากผสมของพี่ตั้มตอชนะชัยนะครับ ก็เพิ่งมาถึงไม่นานนะครับ ก็ตอนนี้เอาเข้าผสมไม่อยู่นะครับ ยังไม่ได้เริ่มไข่นะครับ นี่นะครับ ก็ขอบคุณพี่ตั้มมากนะครับที่ ชื่นชอบ แนวทางพ่อไก่ที่ผมพัฒนาอยู่นะครับ โอเคครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามชุดฝากผสมของพี่ตั้มด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ